สวัสดีครับ กลับมาแล้วครับ กับสวนทุเรียนภูเขาไฟ อินทรีย์ ณัฐชาฟาร์ม สวนอยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มีผู้ติดตามหลายท่านพยายามสอบถามเข้ามาหลายช่องทาง ว่าช่อง YouTube ผมไปไหน ช่องหายครับมันจะมาหาข้อมูลจะมาดูวิธีปลูกทุเรียนช่องหาย ก็คือเกิดความผิดพลาด นิดหน่อย ไม่นิดหน่อยเศร้าอยู่นานเลยครับ ตั้งหลักใหม่เป็นอาทิตย์แล้วครับ ก็คือผมพยายามตั้งค่าใหม่แล้วก็ เซตข้อมูลหลายๆอย่าง ผมมีหลายช่องแล้วก็ผมพยายามลบช่องที่ผมไม่ได้ทำแล้ว ออกแต่ว่าผมเปลี่ยน account ผิด ก็เลยไปลบช่องทุเรียน ช่วง ช่องทำสวนทุเรียนทั้งๆที่กำลังจะทำรายได้แล้วนะครับ กำลังจะครบ หนึ่งพัน ซับแล้วก็ชั่วโมง จะถึง สี่พัน ชั่วโมงแล้ว โอเคครับ ไปกันเลยพูดยืดยาว มาเริ่มต้นกันใหม่นะครับกับการปลูกทุเรียนหลังบ้าน สามสี่ ต้นยังไงให้รอดนะครับ ที่ที่สวนนะครับเน้นอินทรีย์นะครับ อินทรีย์ จะพูดว่าปลอดสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่สะดวกปากนะครับเพราะว่า เวลาที่เอาแมงไม่อยู่จริงๆก็ต้องใช้สารเคมีครับส่วนมากที่เอาไม่อยู่จริงๆก็คือเพี้ยต่างๆแล้วก็แมลง โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วง ฤดูร้อนนะครับอากาศกลางวันร้อนมากแมงเยอะมากครับ เพี้ยไฟเนี่ยหนึ่งเลยล่ะครับ สองก็แมงกีนูน ลงคืนเดียวนี้หายทั้งยอดครับ ดูแลกันด้วยครับช่วงนี้ช่วงหน้าร้อน ปกติแล้วก็จะฉีดบิวเวเรียกับเมทาไลเซียมแต่ว่า ถ้าเป็นแมงสัตว์ใหญ่ก็เอาไม่อยู่ครับ แต่ที่ผมใช้เป็นประจำเลยแล้วก็แนะนำก็คือไตโคเดอร์มา ไตโคเดอร์มามีทั่วไปในตลาดนะครับ มีขายทั่วไปในตลาดมี ชาวบ้านชาวสวนเพาะขยายใช้เองมากมายครับ ผมไม่ได้เป็นตัวแทนขาย เคมีอะไรที่เป็น ที่ทำให้ทุเรียนสวยหรือว่าอะไรนะครับเป็น เป็นชีวพันธุ์เป็นเชื้อราดีที่ เขาแนะนำมาแล้วก็ใครก็เพาะใช้ได้ครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเพาะ ขยาย ไตโคเดอร์มาให้อีกทีหนึ่งผมแนะนำเลยครับของดีไตโคเดอร์มาครับ โอเคพูดกันมายืดยาวแล้วนะครับถ้าจะปลูกทุเรียนหลังบ้าน สามสี่ ต้นยังไงให้รอดหนึ่งนะครับก็คือเตรียมพื้นที่ครับ เตรียมพื้นที่ ถ้าเป็นไปได้ก็ ยกโคก ยกเล็กๆก็แล้วแต่ครับ ยกเล็กๆก็ปลอดภัยนะครับ เพราะว่า รากเขายังไม่ออกมาไกล แล้วเราก็ค่อยถมขยายไปเรื่อยๆครับ เตรียมพื้นที่ ถ้าเกิดว่ามี เอ่อเงากอกล้วย หากเงายังกะ ขุดออกจะดีนะครับ เพราะว่าผมเคยเจอละ มันจะมี รากมะขามที่สวนรากมะขามกับรากสะเดา แล้วก็ รากมังคุดเก่า พอดีต้นนั้นนะอยู่กับสามรากเลย เขาเหลืองอยู่นานครับ จน เกือบปีครึ่งครับ ต่อถึงได้เริ่มผุ ย่อยสลายไป เขาถึงมีอาการดีขึ้น ปกติเขาก็จะเหลืองตลอดเลย ทั้งๆที่ต้นอื่นก็เขียวหมดเลยนะครับ โดยเฉพาะกอกล้วยนะครับ กอกล้วย กล้วยน้ำว้า ซึ่งมีโรคตายพายก็คือ ไฟทอปเทอร่านะครับ เชื้อตัวเดียวกัน ไฟทอปเทอร่า อยู่เงามันนะครับ อยู่หัวมันนะขุดออกหมดเลยครับ ขุดออกให้หมดเลย ยกโคกขึ้นมาเล่นนิดนึง เตรียมพื้นที่ โอเค สอง สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ ก็คือระบบน้ำครับ จะมีหัวสปริงเกอร์หรือไม่ก็แล้วแต่นะครับ จะเอาสายยางฉีดรดก็ได้ แต่ว่า ไม่แนะนำอย่างหนึ่งก็คือทำให้เป็นแอ่ง แล้วก็ให้น้ำขังอยู่ อันตรายครับ บางที รากเน่าได้ ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนที่ใช้ยางใช้ยางฉีดรดนะทุเรียนจะเป็นโรครากเน่านะครับ ก็คือมีความเป็นไปได้มากกว่า ผมแนะนำให้ยกโคกขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆฉีดวนไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่เอาไอ้สายยางไปจ่อแล้วก็ให้น้ำขัง ฉีดให้กระจายให้ลงน้ำซึมลงดินไปเรื่อยๆครับ ใจเย็นๆครับ ค่อยๆทำเท่าที่มี บัวรดน้ำยิ่งดีเลยครับ ใช้บัวรดใช้ รดน้ำดีครับ ถ้าเป็นคู่ถังก็ค่อยๆวิทย์ออกนะครับ สาม ก็คือต้นพันธุ์นะครับ ต้นพันธุ์ผมแนะนำเป็นต้นประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต้นขนาดนี้ก็คือไม่เล็กเกินไป แล้วก็ไม่ใหญ่เกินเกินไป เพลินผมปลูกต้นละเก้าสิบบาทนะครับ ทุนน้อยค่อยๆเลี้ยง แต่ว่าที่ผมแนะนำก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ โตเร็วอยู่หลักกลางๆ โตกว่านี้บางทีก็มีปัญหาเรื่องเอ่อรากเน่า ถุงเขาตั้งอยู่นาน แล้วก็เขา ตั้งอยู่ ก็คือในถุงในถุงที่เขาปลูกเพาะขายนะครับ ข้างในเป็นแกบ เขาจะลดน้ำบ่อยมากครับ เพราะว่าลดไปแป๊บเดียวน้ำก็ไหลออกจากถุง แต่ว่า น้ำที่ไหลออกนั้นนะเป็นนองอยู่ที่พื้น แล้วก็รากที่ไปอยู่ก้นกองอยู่ก้นถุงนะครับ บางทีเขาก็เน่ารากเน่าดำ เวลาแกะออกก็ แกะถุงออกก็เล็มออกด้วยครับ เรื่องรากขดนี้ผม ไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจก็คือผมไม่เคยยังไม่เคยเจอปัญหานี้นะครับ แม้จะปลูกต้นใหญ่ก็เคยปลูกสองร้อยห้าสิบบาท ก็เคยปลูก แต่ยังไม่เจอปัญหานี้ แต่ว่ามีหลาย ผู้รู้หลายท่านแนะนำผมมาว่า นู่นน่ะอายุสองปีกว่าเขาถึงจะเริ่มออกอาการ โอเคผมแนะนำนิดนิดนึงนะครับเรื่องเกี่ยวกับต้นพันธุ์ ต้นพันธุ์ถ้าจะให้ดีนะครับ เเราจะได้ไม่ต้องทำพรางแสงทำสแลนกลางเสากลางอะไรอีก ต้นพันธุ์นี้ซื้อมาแล้วนะครับอย่าเพิ่งปลูกทันที เอาไปชำแดดร้อย ชำแดดร้อยอยู่ประมาณหนึ่งเดือนครับ ก็คือตั้งไว้กลางแดดเลยรดน้ำปกติ ให้โดนแดดทั้งวันเลยครับเหมือนที่นี่ครับนี่ชำชำแดดร้อยครับ ก็คือมีมีพื้นที่แค่นี้มันก็มีต้นไม้แต่จริงๆตรงนี้แดดลงถึงนะครับ ชำแดดร้อยจะทำให้เขาคุ้นเคยกับแดดเวลาเราไปปลูกเขาจะไม่เหลืองนะครับจะไม่เหลืองจะไม่เฉา แนะนำนิดนึงนะครับทุเรียนเล็ก ในพื้นที่แถว แถวภาคอีสานแถวบ้านผมเนาะแถว ดินภูเขาไฟภูดินแดงน้ำเขาระบายดีนะครับ ทุเรียนเล็กค่อนข้างชอบน้ำนะครับลดได้ลดเลยครับ ตอนเล็กๆลดไปครับ ลดได้เลย ที่นี่ลดทุกวันครับ วันละสี่สิบนาที มีบางสวนนะครับใกล้ๆกันลดเช้าเย็นด้วยซ้ำสำหรับทุเรียนเล็กเท่านั้นนะครับทุเรียนเล็ก โอเคเมื่อเตรียมครบสามอย่างนะครับหนึ่งพื้นที่นะครับ ยกโคกขึ้นมาหน่อยแล้วก็น้ำนะครับ น้ำนี้ ยังไงก็เผื่อไว้หน้าแล้งด้วยนะครับบางบางสวนไม่มีน้ำเพียงพอในหน้าแล้งหรือว่าขาดน้ำยังไงก็จะถ้ายังไม่พร้อมก็อย่าเพิ่งปลูกครับ เพราะว่าสงสารเขาเวลาเขาตายหน้าแล้ง ตายนี่คือเร็วเลยนะครับเรื่องแห้งตายนี่ครับไอ้หน้าแล้งกับแดดร้อนๆกับน้ำเนี่ย สามสี่ วันนี้ใบร่วงไปเลยครับ ต้นพันธุ์เรียบร้อยเริ่มปลูกครับ เริ่มปลูกกันเลยก็คือผมยกโคกขึ้นมาเล็กๆนะครับผมยกด้วยมือทำค่อยๆทำไปครับ ก็มีตอมะพร้าวตออะไรตรงนี้เป็นสวนมังคุดเก่าแล้วก็ผมปลูกกล้วยน้ำว้าอยู่ก่อนนะครับ ก็คือไม่เคยคิดจะทำสวนทุเรียนเลย คือเห็นเขาทำแล้วมันยากมันลำบากจังเลย แต่ก็ไป เยี่ยมญาติๆที่สวนใครๆก็แนะนำว่าปลูกเลยไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกเรียนรู้ไป โอเคผมก็เลยเริ่มลงแต่ว่าก็คือปลูก ทุเรียนหลังกล้วยน้ำว้านะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันจะมีปัญหาตามมาและแก้ยังไงนะครับ ยกหัวขึ้นมาแล้ว ขุดหลุมลงไปแค่พอดีถุงนะครับ แค่พอดีถุงแล้วก็ ไม่รองก้นหลุมด้วยมูลสัตว์หรือว่าปุ๋ยปุ๋ยก็ไม่ใส่นะครับ ถ้าจำเป็นอยากใส่นะครับผมแนะนำเป็นสองอย่างก็คือหนึ่งไตโคเดอร์มาครับ สอง สตาร์เกิลจี อ่าสตาร์เกิลจีสำคัญนะครับ สำคัญเพราะว่านี่เป็นพื้นที่สวนเก่านะครับจะเห็น ต้นมะพร้าว เน่าอยู่ตรงนั้นนะครับที่วางอยู่ข้างหลังแล้วก็มีกอกล้วยกอหวายอะไรเยอะแยะเลยครับโดยเฉพาะต้นมะพร้าวมีหนอนด้วงมะพร้าวนะครับอันตรายมากครับ พอทุเรียนเราโตไปแล้วเนี่ยเราหาตัวเขายากมากครับ ป้องกันไว้ครับสตาร์เกิลจีไล่แมลงแล้วก็ ใช้ไตโคเดอร์มา ถ้าเกิดว่า เอา make sure ให้ติดเร็วก็ บี วัน ครับวิตามิน บี วัน โรยอ่ามันเป็นน้ำครับเป็นน้ำก็พรมๆลงไปแล้วก็คุกคุกกับดินครับปลูกได้เลยครับ ยังไม่แนะนำให้ใส่ปุ๋ยแล้วก็ปุ๋ยคอกเรื่องปุ๋ยคอกนะครับ เรื่องปุ๋ยคอกนี้ก็คือผมเคยพูดไปหลายครั้งแล้วเนาะแต่ว่า ผมดูในกลุ่มทุเรียนปลูก กลุ่มทุเรียนกลุ่มปลูกทุเรียน ก็มีคนโพสต์รูปเป็นประจำครับวันละ สามสี่ ครั้งว่าใส่ ขี้วัวใส่ขี้ควายแล้วทุเรียนสวยสวยมาก โอเคไม่เถียงนะครับ สวยจริงครับใส่ไปเดือนแรกสวยมากครับทุเรียนแต่ว่า ผลที่ตามมาอาจจะมี ใส่ใส่ได้ใส่ไตโคเดอร์มาด้วยหรือว่าเอามูลสัตว์เหล่านั้นนะครับไปทิ้งตากแดดไว้สักหนึ่งเดือนให้กระบวนการย่อยสลายเขา เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับเอามาใส่จะได้ไม่ร้อนมาก ร้อนเหมือนที่ผมบอกว่าอย่างผมสั่งขี้ไก่มาใส่ต้นกล้วยนะครับรถหนึ่งเทไว้ กลางแจ้ง เอามือไปจกดูในไอ้กองขี้ไก่ร้อนมากนะครับร้อนระดับ เจ็ดสิบแปดสิบ องศาเลย บางทีรากเขาก็จะไหม้ได้ก็คือเราทำทุกอย่าง play safe ครับ เอาให้ชัวร์เอาให้ติดชัวร์นะครับเสร็จแล้วก็เอาทุเรียนลงไปเลยครับปลูก เสมอแค่ปากถุงนะครับ กบดินเสมอแค่ปากถุงแค่ข้างบนถุงครับ อย่าทับสูงไปกว่านั้นนะครับเพราะว่าทุเรียนมีรากอากาศครับรากที่อยู่ข้างบนเขาจะ เขาเรียกรากอากาศครับเขาจะ ไม่ไม่ได้หาปุ๋ยเขาจะหาออกซิเจนครับ อย่าอย่าไปทับเขา เขาจะไม่โตนะครับเขาจะเหลือง โอเคไปกันครับ อืมปลูกช่วยกันช่วยกันปลูกครับ ถมแค่เสมอปากหลุมครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ ผมปลูกต้นคู่นะครับ แต่ว่าผมจะลงที่สวนใหม่สิบไร่ที่ตอนนี้กำลังตัดต้นยางอยู่นะครับผมจะไม่ลงต้นคู่แล้ว มีปัญหาหลายอย่างครับเรื่อง เชื้อราที่ใบเขา ขยายมาแล้วใบเขาทับกัน ดูแลยากครับ แล้วก็มีผู้รู้แนะนำมาอีกว่าเวลาที่เขา โตแล้วจะเอาลูกต้นหนึ่งเป็นลูกอีกต้นหนึ่งไม่เป็นลูกต้นหนึ่งเป็นดอกต้นหนึ่งดอกโตแล้วจะรดน้ำยากที่สวนนี้ผมจะ แยกน้ำเป็นสองข้างนะครับ พอเขาโตแล้วผมจะแยกน้ำเป็นสองข้างก็คือลดได้ ต้นข้างใครข้างมันแต่ว่าก็ไม่ได้เด็ดขาดนะครับก็ยังมีน้ำ หลงไปอีกต้นหนึ่งอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรครับแก้ปัญหาไปเรื่อยครับ เรียบร้อยครับ ต้นเก้าสิบบาทแต่แม่แคะ <laughs> เรียบร้อยครับ ลูกสาว โอเคครับ นิดนึงนะครับ หลังจากที่ผมปลูกทุเรียนได้ประมาณ สองสาม เดือน ทุเรียนเริ่มติดแล้วนะครับ อ๋อ นิดนึงครับ นิดนึงผมลืมพูดนะครับ เมื่อเราไม่ใส่ปุ๋ยตอนที่เริ่มปลูก เราจะไปใส่ปุ๋ยตอนไหน ปุ๋ยทุเรียนให้เริ่มใส่ตอนที่ ใบเขาจะเริ่มแตกนะครับ เริ่ม ยอดยอดเริ่มเดินนะครับ ไม่ใช่ระยะตั้งเขี้ยวนะครับ หลายคนคิดว่าการแตกยอดคือระยะตั้งเขี้ยว คือทุเรียนที่ยังไม่ติดบางทีเขาก็ตั้งเขี้ยวนะครับ ตั้งยอดเล็กๆมา แล้วเขาก็จะร่วงไป คือให้ยอดเดินครับ ก็คือมียอดยาวขึ้น ต้นเล็กๆก็ยาวขึ้นเล็ก แต่ว่ายาวขึ้นครับ ยาวขึ้นอย่างต่ำๆก็ประมาณ ข้อมือหนึ่งฝ่ามือหนึ่งหรือว่าคืบหนึ่งถ้าดูแลได้ดี ก็ค่อยเริ่มใส่ปุ๋ย ปุ๋ยแนะนำเป็นสูตรต่ำๆก่อนนะครับหกสามสามใส่น้อยๆนะครับ ใส่ประมาณแค่ ช้อนช้อนชาหนึ่งต่อต้น ถ้าเป็นถ้าอยากใส่สิบห้า สิบห้าก็ แนะนำเป็นนับเม็ดเลยนะครับสิบถึงยี่สิบเม็ดพอครับแค่นี้พออย่าเพิ่งใส่เยอะทุเรียนเล็ก เน้นน้ำมากกว่าครับ เรียบร้อย แล้วก็พอทุเรียนผม ได้ประมาณ สามสี่ เดือนจะมีปัญหาเพราะว่า ผมปลูกที่หลังปักกล้วยกล้วยน้ำว้าบางทีต้น ทุเรียนต้นทุเรียนไปอยู่กับกอกล้วยเลย มีติดกันกว่านี้อีกนะครับ อยู่ด้วยกันเลย ใบทุเรียนเหลืองครับ เหลืองแล้วก็เริ่มไม่แตกยอดครับ ทั้งๆที่ ก่อนหน้านี้เล็กๆเขาแตกยอดดี ก็คือ ปัญหานี้เกิดจากรากของกล้วยนะครับ รากของกล้วย รากของมะละกอแข็งแรงมากครับ หากินเก่งมากแข็งแรง รากใหญ่โดยเฉพาะมะละกอนะครับ รากใหญ่แข็งแรงมาก เขาจะใช้เข้ามาที่ต้นของทุเรียน เพราะว่าเราใส่ปุ๋ยเข้าไปที่ทุเรียน เขาก็จะใช้มากินด้วย แต่ว่า กรณีนี้ก็คือผมเริ่มปลูกไปแล้ว ผมเสียดาย เครือกล้วย ยังไงก็อยากเอาไว้ขายก่อนสัก สี่ห้ารอบ ผมก็เลยคิดวิธีการแก้แก้ปัญหาขึ้นมานะครับ ผมขุดร่องครับ ขุดคลองเล็กๆ ตรงเท้าที่น้องยุงอยู่นะครับ เอาบกจกนี่แหละครับ ขุดเป็นร่องหนึ่งบกจก ขุดลึกลงไปเลยครับ สับราก ของกล้วยออกให้ขาดออกจากกันนะครับ แค่ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ ทุเรียนเริ่มดีขึ้นเลยครับ ใบเขียวขึ้นมาแล้วก็แตกยอดเลย อย่าลืมนะครับ มาสับเป็นประจำ รากกล้วย แข็งแรงมากแล้วก็โตเร็วมากครับ แป๊บเดียวออกแป๊บเดียวออกครับ มาสับเป็นประจำครับ กล้วยครับ นี่อยู่ติดกันเลยครับ อย่างอ่ามันโตแล้วอ่ะผมก็เสียดายครับ มีทั้งกล้วยทั้งมะละกอ เอาไว้ขายเอาไว้กินทำบุญ แจกไปวัด ช่วงกฐินพอดีครับ ช่วงนั้น ช่วงกฐินช่วงพระป่าพอดี ลูกสาวครับ อันนี้ทุเรียนประมาณ เดือนถึงสองเดือนครับ แตกมาประมาณฉัตรหนึ่งแต่ว่าขึ้นยาวมาก อันนี้บ้านผมไม่ได้อยู่ที่สวนนะครับ อันนี้อุ้มมาแต่เช้าเลย อุ้มลูกมาคาชุดนอนเลย เพราะว่าไปสวนกันวันหยุด แม่ก็ไปทำงานเสาร์อาทิตย์มีเวลาไปสวนด้วยกันนะครับ ผมไว้หญ้านะครับ ทุเรียนผมไว้หญ้า ไม่คุมฟาง ผมยังไม่คุมฟาง แล้วก็ ผมไม่เคยคุมฟางเลยนะครับ แล้วก็ไม่เคย บังแดดพรางแสงเลย การคุมฟางบางทีมีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดเชื้อราต่างๆนะครับ เชื้อราจะไม่ขึ้น จะคุมฟางได้ก็ต่อเมื่อเราใช้ไตรโคเดอร์มานะครับ หรือว่า ยาป้องกันเชื้อราโรยเข้าไปด้วยนะครับ แต่ว่าไว้หญ้าดีกว่านะครับ ผมผม confirm เลย หน้าแรงๆร้อนๆเนี่ยครับ ใต้หญ้านี้บ่ายๆแดดจัดๆนี้ยังชุ่มอยู่เลยครับ ไว้หญ้าดีครับ รักษาโรครักษารากไปด้วยกัน รากเขาเย็นรากเขาอยู่ตื้นๆ รักษาไปด้วยกัน คุมหน้าดินไปด้วยกันครับ แล้วก็ เวลาที่เราใส่ปุ๋ย เยอะเกินไป หญ้าเขาก็จะได้แบ่งกินนะครับ ผมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนปลูกทุเรียนมือใหม่เลยนะครับ ตายเพราะลืมมือเราเองนี่แหละครับ ใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปครับ สามวันใบร่วงเลย เดี๋ยวผมจะทำคลิปเรื่องระยะใบแล้วก็เรื่องการใส่ปุ๋ยอีกทีนึงครับ เริ่มคลิปแรกครับ ยังเศร้าใจอยู่เลยครับ สองอาทิตย์กว่าจะตั้งหลักได้มาเริ่มทำคลิปแรกครับ แล้วก็ตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้า ก็คือคุม คุมหญ้านะครับ ปล่อยไว้หญ้าแล้วก็ตัดออกครับ ถ้าเขายาวเกินไปก็ตัดออก ให้โคนต้นเขาโดนแสงบ้าง แต่ว่าผมยังไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าอะไรนะครับ ก็คือตัดก็ไม่ได้ตัดต่ำด้วยนะครับ ตัดสูงๆ คือแค่ทุเรียน สองสาม เดือนเนี่ยนะครับ รากเขาเริ่มฟูที่พื้นดินแล้วนะครับ ถ้าเราตัดหญ้าต่ำๆแล้วก็ไปโดนที่พื้นดินหญ้าเขาเอ่อรากเขากระทบกระเทือนนะครับ เป็นแผล แค่เป็นแผลเล็กๆนี่ก็ เชื้อราเข้าครับ โรคเขาจะบานได้ครับ จะบานปลายไปกันใหญ่ได้ครับ ก็คือ ไว้หญ้าแล้วก็ตัดสูงๆนะครับ จากต้นนี้จะเห็นนะครับ ผมว่าผมเริ่มแต่งกิ่งตั้งแต่ อายุเขาได้ สองสาม เดือนเลย แต่ว่าเป็นวิธีที่ผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าโตมาผมมาเจอปัญหาอีกทีหนึ่งก็คือ กิ่งที่เราเหลือไว้อยากให้เขาโตนั้นบางทีก็เป็นกิ่งที่ไม่โตครับ เป็นกิ่งที่ต้นเขาต้องการสลัดทิ้ง เอาไว้ประมาณปีหนึ่งครับ เริ่มแต่งกิ่งกำลังดีเลยครับ เราจะเห็นชัดเจนเลยว่ากิ่งไหนจะโตกิ่งไหนจะลีบนะครับ ทุเรียนเขาสลัดกิ่งเองนะครับ กิ่งไหนที่เขาไม่ต้องการมันก็จะเหี่ยวลงเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องตกใจ กิ่งที่โตก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆครับ อันนี้ปีครึ่งครับ ปี หกเดือน แม่บ้านฉีดไตรโคเดอร์มาครับ เรียบร้อยครับสำหรับ การปลูกทุเรียนหลังบ้าน สามสี่ต้นไว้กินเองครับ ยังไง รบกวนกดติดตามนะครับกดติดตามผมกดไลค์กดแชร์ให้ผมใหม่ด้วยนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ